พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของคาวาซากิที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาถึงความคืบหน้าของสปอร์ต 2 รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Ninja 150 และ Z150 ว่าจะมีการเปิดตัวจริงหรือไม่ จะเปิดตัวเมื่อไหร่ ราคาเป็นอย่างไร แล้วก็จะมี upside down ด้วยหรือเปล่า สืบเนื่องจากรายการ Motorcycle TV ของเราได้มีการวิเคราะห์เกาะติดความเคลื่อนไหวมาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในช่วงงาน ICMA Show 2017 เมื่อปลายปีที่แล้วในช่วงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2560 ที่ผ่านมา คาวาซากิใน ICMA Show ได้มีการโชว์ภาพเงาดำรถสปอร์ต 2 รุ่น โดยได้มีการบอกว่ามันคือ Ninja 125 และ Z125 ที่จะมีการเปิดตัวในยุโรปช่วงปลายปี 2018 นี้ ซึ่งก็คาดว่านะครับในงาน ICMA Show 2018 หรือว่างาน Intermot 2018 ระหว่างเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2561 ก็น่าจะมีการเปิดตัวเจ้า Ninja 125 และ Z125 อย่างที่ผู้บริหารของคาวาซากิในยุโรปได้มีการประกาศไว้อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าคาวาซากิได้มีการพัฒนา Ninja 125 และ Z125 เป็นที่แน่นอนเลยครับว่าจะมีรุ่น Ninja 150 และ Z150 ตามมาอย่างแน่นอน ย้อนหลังกลับไปในช่วง 1 ปีเศษที่ผ่านมา ซูซูกิได้มีการชิงลงมือก่อนคาวาซากิด้วยการเปิดตัว GSX R 125 GSX S125 และก็ตามมาด้วย GSX R 150 รวมถึง GSX S150 ทั้งหมด 4 โมเดลในพื้นฐานรูปแบบโครงสร้างตัวถังและเครื่องยนต์ชุดเดียวกัน ซึ่งนั่นเป็นการพัฒนามอเตอร์ไซค์สปอร์ต 125 ถึง 150 ซีซี ในแบบ 4 จังหวะ สูบเดียว Double Overhead Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำรุ่นแรกของ Suzuki เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของ Kawasaki เช่นกัน กับการพัฒนาสปอร์ต 125 และ 150 ซีซี จำนวน 4 รุ่น 4 โมเดล ในแบบ 4 จังหวะสูบเดียว Double Overhead Camshaft 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำทั้งหมด 4 รุ่น ซึ่งจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ค่อนข้างจะแน่นอนแล้ว และนี่ก็คือภาพเงาดำนะครับที่ได้มีการเผยแพร่ในงาน ICMA Show 2017 ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นมาติดตามกันต่อไปครับว่าคาวาซากิที่อินโดนีเซียจะมีการผลิตสองรุ่นนี้ออกสู่ตลาดในช่วงปลายปีนี้จริงหรือไม่ และจะมีการผลิตจริงก็หมายความว่า Ninja 150 RR หรือว่า ZX 150R 2 จังหวะ 150 cc จะมีการยุติการผลิตอย่างแน่นอน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ